เป็นยังไงล่ะไอ้ธร อวดเก่งอวดฉลาด อยากจะเจริญ แต่สติปัญญา เท่าปิ๊แมว ต้นหรือดีที่สุดในโลกด้วยซ้ำ <coughs> แต่มันมีคนที่พยายามจะ ทลายทรัพยากรตรงนี้โดยเอาคำว่าทุนนิยมวัตถุนิยมเข้ามาใส่ เหมือนกับไอ้คนที่เคยบอกว่า <coughs> จะเปลี่ยนประเทศไทยจากเกษตรกรรมเป็นอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมคืออุตสาหกรรม <coughs> พอเอาอุตสาหกรรมเข้ามาปุ๊บนะฮะมันก็เลยรับกรรมไปเต็มๆ เห็นไหมฮะยิ่งเจริญนะฮะยิ่งเจริญยิ่งไม่มีทางออกภัยพิบัติเกิดง่ายมากขึ้นโลกก็เปลี่ยนแปลงโลกก็แคกแผ่นดินไหว นะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับพระเจ้าอยู่หัวให้อยู่กับธรรมชาติให้เป็นแต่ หลายๆประเทศพยายามจะเอาชนะธรรมชาติซึ่งมึงไม่มีทางชนะธรรมชาติได้ ต่อให้เป็นกรมอุตุด้วย เพราะนั้นทำไมพระองค์ท่านถึงต้องวางรากฐานและโพเสสเรื่องนี้เอาไว้ก่อนเพราะสุดท้ายแล้วมึงจะเจริญแค่ไหนก็แล้วแต่พอน้ำท่วมแม่งไปหมดเลย พอน้ำท่วมมึงเอาเงินมาถมเท่าไหร่ก็ไม่พอ นะฮะ มึงสร้างเท่าไหร่ปุ๊บภัยพิบัติมาปุ๊บไปหมดเลยครับไฟมงไฟไหม้ไปหมดเลยครับ แล้วมึงจะอยู่ยังไงสุดท้ายแล้วความเจริญมันช่วยอะไรมึงไม่ได้เลย นะครับถึงบอกว่าถ้ามึงวางรากฐานดีๆมึงเชื่อ บิดาแห่งการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำตั้งแต่ตอนนั้น นะครับ ประเทศไทยไม่ไม่เป็นอย่างนี้ ทำไมมีธรรมชาติเยอะแล้วทำไมมันจะดูล้าหลังเหรอ นี่คือสิ่งที่คนแม่งมองสั้นๆอยากได้ความเจริญไม่เจริญนู่นนี่นั่นความเศรษฐกิจพอเพียงคือความล้าหลังนี่ไงความเจริญของมึงเป็นยังไงล่ะไอ้ทอน มึงเห็นหรือยังล่ะ ความเจริญที่มันเกิดขึ้นคือต่อให้ห้างอะไรก็แล้วแต่แผ่นดินไหวมาพัง เละ น้ำท่วมมาพัง <coughs> ไฟไหม้มาพัง อวดเก่งอวดฉลาด อยากจะเจริญแต่สติปัญญา เท่าปิ๊แมว นะฮะ แล้วก็มานั่งทำทรงอวดฉลาด <coughs> นะฮะ นั่งทำทรงห่อลิ้นพูดไทยคำอังกฤษคำอีเว นะฮะไปรายการสรย้วย <coughs> นะครับ ก็บอกว่านะฮะก็บอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราทำสำเร็จได้แค่ครั้งเดียวคือการแก้ไขบัตรเลือกตั้งเพื่อสกัดพรรคก้าวไกลแต่พอต้องแก้ไขอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนถูกปัดตกหมดอะไรที่มึงบอกว่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่ถูกปัดตกหมด อะไร อะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและถูกปัดตกหมดไฟ รัฐธรรมนูญปีหกสิบบอกว่ามาตรฐานจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์หมายความว่านักการเมืองต้องแสดงให้เห็นว่า ไอ้ที่คุณบอกว่ารักประชาชนเนี่ย ไม่ใช่แค่พูด นะฮะผู้ชายจีบผู้หญิงผู้ชายบอกว่ารักเธอสุดหัวใจ ผู้หญิงก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่แค่พูดแต่ต้องทำให้เป็นที่ประจักษ์ นะฮะมันยากกว่าการที่มาหาเสียงนะครับ ไอ้พรรคแดงบอกไม่ได้ต้องไปแก้ ต้องไปแก้เป็นบอกว่าถ้าความผิดยังไม่เป็นที่ประจักษ์ถือว่าไม่ผิด ถ้าความผิดยังไม่เป็นที่ประจักษ์ถือว่าไม่ผิดหมายถึงว่าถ้าพี่ทำอะไรผิดแล้วไม่มีคนจับได้เนี่ยถือว่าไม่ผิด <coughs> นะฮะแม่งคนละเรื่องกับรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่เกิดขึ้นเลย นะครับทำไมถึงบอกว่าปราบโกงคำว่าปราบโกงคืออะไรมันปราบคนที่ผู้นำที่มันโกงโกงชาติ ไม่ให้อยู่ต่อ เพราะมันมีเรื่องของความซื่อสัตย์รอบคอบ นะฮะเมื่อปฏิบัติงานต่างๆดูแล้วไม่รอบคอบไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ถึงต้องโดนตัดสิทธิ์ไงครับ ไปพูดจาเอื้อประโยชน์ต่อเขมรไปพูดจาคลิปเสียงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนี่เขาเรียกว่าโดนตัดแบบที่ไม่ต้องไม่ต้องอะไรไม่ต้องออกมาประท้วง เห็นไหมอะนะขอบคุณพี่ถุงผ้าเฟลินี่เห็นไหมม็อบที่มาประท้วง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 คุณไม่ต้องประท้วงเพราะเดี๋ยวโดนตัดสิทธิ์เอง ไม่งั้นกูต้องมาประท้วงคลิปเสียงคลิปหลุดขายชงขายชาติต้องประท้วงกันจริงจังเหมือนประท้วงอ่านิรโทษกรรมสุดซอย เดี๋ยวประท้วงเรื่องของอะไรกัน นะสมัยยิ่งลักษณ์จำนงจำนำข้าวเรื่อง คอร์รัปชันต่างๆที่เกิดขึ้น มันจะไม่มีเพราะมันมีระบบกรองให้เรียบร้อยแล้วใครยอมรับได้ก็ยอมรับใครยอมรับไม่ได้เรื่องของมึง ไอ้กบมึงพูดอย่างนี้มึงจะอยู่กันแบบนี้เหรออยู่กันแบบนี้ยังไงอ่ะ กูอยู่ในประเทศนี้กูสบายมากไม่มีปัญหา อยู่อย่างนี้ยังไงมึงอยู่ยังไงอ่ะ กูอยู่ได้กูเดินได้วิ่งได้ตีลังกาได้กูนอนกิ้งได้แล้วมึงอยู่ยังไงอ่ะ มึงอยู่แบบกดหัวอยู่อยู่หรือไง <coughs> โอเคอากาศมันอาจจะร้อนบ้างเป็นปกติ โอเคเอ่อถนนมันจะดีบ้างไม่ดีบ้างรถติดบ้างไม่ติดอันนั้นปกติ แล้วมึงอยู่ยังไงอ่ะบอกอยู่กันแบบนี้คือมึงอยู่ยังไงอ่ะกูต้องถามมึงว่าอยู่ยังไงอ่ะ นะฮะแล้วมึงไม่อยู่ให้มันสบายอ่ะ โอ๊ยมึงจะอยู่อย่างนี้เหรอโอ๊ยกูนี่ลืมตาอ้าปากไม่ได้เลยแล้วมึงทำอะไรอยู่ชีวิตวันๆมึงทำอะไรลืมตาอ้าปากไม่ได้นะฮะมึงอ้าปากไม่ได้แล้วมึงพูดมันทำหอกอะไรอ่ะพูดได้อ่ะนะลืมตาอ้าปากไม่ได้มึงลืมมึงเห็นกูไหมเนี่ยทุกวันนี้มึงเห็นกูไหม กูจนกูไม่มีเงินเพราะว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่เกี่ยวเลย ถ้าเกิดรัฐธรรมนูญปีหกสิบทำให้คนจนแม่งต้องจนทั้งประเทศไม่ใช่มึงจนอยู่คนเดียว ถ้ามึงจนอยู่คนเดียวแสดงว่ามึงโง่ ถ้ารัฐธรรมนูญปีหกสิบ ไม่สามารถทำให้คนรวยได้มันจะไม่มีใครรวยเว้ยเออนะฮะเพราะนั้น มึงต้องโทษตัวเองมึงทำอะไรวันๆมึงต้องไปดูด้วยว่าในยุคลุงตู่เนี่ยมีคนรวยขึ้นไหม นะฮะถ้ามีคนรวยขึ้น มึงต้องไปถามเขาว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะรวยขึ้นได้ ไม่ใช่พอเขาไปบอกว่ารวยขึ้นรวยขึ้นปุ๊บมึงก็ไปเพ่งโทษเขาไอ้นี่โกงไอ้นี่นายทุนเทาไอ้นี่นู่นนี่นั่นต่างๆอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก็มึงอยู่แค่นี้ไงวิธีคิดมึงอยู่แค่นี้ไงมึงถึงเป็นอย่างนี้ไงแล้วมึงก็ไปนั่งชูสามนิ้วชูสามกีบหวังสวัสดิการ นะฮะหวังค่าแรงขั้นต่ำ นะครับมึงไม่ต้องไปมึงไม่ต้องไปหวังค่าแรงขั้นต่ำมึงพัฒนาศักยภาพตัวเองเพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้าเกิดมึงทำงานอยู่ในบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วศักยภาพมึงสูงมาก สามารถทำกำไรให้บริษัท แล้วบริษัทเขาไม่เพิ่มเงินเดือนให้มึงเนี่ยมึงออกไปทำงานที่ไหนก็ได้ นะฮะมีแต่คนอยากได้ตัวมึงแน่นอน นะครับแล้วมึงไม่ต้องขอค่าแรงขั้นต่ำมึงจะเสนอตังไปได้เลยว่ามึงอยากได้เท่าไหร่ เพราะนั้นอะไรเพราะเงินเงินมันจะเงินมันจะวิ่งตามความรู้ความสามารถมึง นะฮะไอเด็กเจนซีก็เหมือนกัน นะครับ กูไม่รู้ว่าการเรียนสำคัญหรือไม่สำคัญสำหรับมึงในยุคนี้แต่กูบอกได้เลยว่านะฮะความรู้ปัญญาสำคัญ นะฮะ แล้วความรู้ปัญญาเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวดึงดูด คนดึงดูดเงินเข้ามาเอง นะครับไม่ต้องไปนั่งเรียกร้องหาเหวส้นตรงส้นตีนอะไรไร้สาระ ทำตามระบบนะฮะผ่านกันมานะครับมีให้เรียนรอดอก็เรียน นะครับเกณฑ์ทหารก็เกณฑ์ไปเขาไม่ได้มึงเกณฑ์ทั้งชีวิต นะครับทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามกฎระเบียบทุกประเทศมีกฎระเบียบไม่ใช่ไปปลอมใบสอดงสอดอสี่สิบสามแล้วก็ไปโทษคนออกใบไม่ได้ นะฮะคุณต้องตาสวัสดีด้วยนะครับ อาฝากพี่สาวอีกคนหนึ่งนะครับพี่ต้องตานะครับผมนะฮะ นะครับถึงแม้ว่านะครับอาจจะเปิดช่องไลฟ์ไปตีคนนู้นคนนี้ก็นะฮะก็ไปไปไปสนับสนุนเขาหน่อยนะฮะ นะฮะ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ลืมเลยนะฮะ นะครับ มันก็มันก็กลั่นแกล้งทั้งนั้นแหละพี่ อะไรที่มันได้ประโยชน์มันบอกว่าความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้ว โอ้โหศาลพิพากษามีความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วพอมึงโดนปุ๊บโดนกลั่นแกล้ง นะมึงไม่ต้องไปบอกว่าประเทศนี้แตะอะไรไม่ได้เลยไม่ต้องไปบอกว่าวิจารณ์ไม่ได้มึงยังแยกคำว่าวิจารณ์ใส่ร้ายด่า แนะนำมึงยังแยกไม่ได้เลยเวน <coughs> นะฮะมีหน้ามาบอกอีกว่าโอ๊ยหากเป็นใบปลอมจริง ผ่านมาตั้งหลายปีทำไมไม่โดนหมายเรียกหนีเกณฑ์ทหารไหนไอ้หลิมมึงตอบมาสิ เอ้า ก็มึงโดนเรียกตอนปีห้าห้าไง <coughs> พี่ช่างเชษบอกว่าสอดอสี่สิบสามปลอมครับผมฝากพี่ช่างเชษด้วยนะพี่ท่านใดเนี่ยนะครับอยากจะล้างแอร์ นะครับอยากจะล้างแอร์นะฮะเป็นการล้างแอร์แบบทุกอนูถอดทุกชิ้นส่วน นะครับติดต่อพี่ช่างเชษนะฮะล้างแอร์โคตรดีนะครับราคาเอ่อไม่สูงเท่ากับราชการจ้างนะฮะ <coughs> นะครับนะฮะพี่ช่างเชษเนี่ย เอช วี วี เอ ซี เนี่ยนะครับผมนะฮะเออนะครับใครอยากล้างแอร์แบบว่าขอบคุณมากนะครับแก้ภูมิพงภูมิแพ้ต่างๆได้นะฮะพี่ให้พี่ช่างเชษล้างแอร์ปุ๊บเนี่ยพี่โยนเครื่องฟอกอากาศทิ้งไปได้เลย นะครับผมนะฮะไม่ได้รับเงินมาโปรโมทนะครับเพราะว่าผมลองมาแล้ว นะฮะเอ่อแต่พี่พี่ช่างเชษราคาไม่ถึงหมื่นนะฮะราคาไม่ถึงหมื่นนะไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าพี่ช่างเชษเขาไม่ได้ใช้น้ำแร่อีเวียงในการล้างนะฮะ นะครับผมนะฮะเขาไม่ได้ใช้น้ำแร่อีเวียงในการล้างนะครับเขาลดมาใช้อ่ามองเฟอร์นะฮะ เพราะนั้นคุณจะได้นะครับนะฮะแร่ธาตุนะฮะครบถ้วนนะครับผมนะฮะเออแต่เขาแกะทุกอย่างเขาแกะทุกอย่างเขาไม่ได้ล้างแบบช่างทั่วไปนะเออนะฮะเอะอะแอร์ไม่เย็นเติมน้ำยาแอร์เอะอะเติมน้ำเย็นไม่นี่บอกเลยนะโดนหลอกนะฮะ เออนะครับเขาไม่ได้ใช้น้ำแร่อีเวนเอ้ยอีเวียงนะฮะเออนะครับเขาใช้น้ำแร่นะฮะมองเฟอร์ นะครับขอบคุณมากครับพี่จ่าติ๊กนะฮะแล้วก็มองเบอร์เบลอ หากใบหากใบสอดอปลอมผ่านมาตั้งหลายปีไม่โดนหมายเรียกหนีเกณฑ์ทหารเหรอไอ้ลิมนะฮะมึงไม่ได้ดูข่าวหรือไงว่าปีห้าห้าเขาก็เรียกไปทีนึงแล้วอ่ะ
ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่อง
เออไอ้นี่ก็โง่นะครับก่อนออกความเห็นเนี่ยนะครับมึงหาความรู้ก่อนนะฮะ นะครับผมนะฮะตอนนี้ก็เรียกได้ว่านะครับใกล้เลือกตั้งนะฮะแล้วก็ในขณะเลือกตั้งเองก็ใกล้เช็คบินด้วย สิ่งที่ผมพูดไว้ <coughs> นะฮะสิ่งที่ผมพูดไว้นะครับผมนะฮะไม่เคยถูกเลยครับพี่ สิ่งที่ผมพูดไว้ไม่มีถูกเลยผมบอกว่านะฮะความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความยุติธรรม <coughs> จำได้ไหมครับสูตรนี้นะฮะสูตรสมการท่องไว้นะฮะสูตรสมการท่องไว้นะครับเมื่อยังไม่ตัดสินพรรคไหนก็แล้วแต่ที่เป็นปฏิปักษ์กับประเทศชาติและสถาบันความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความยุติธรรมคืออะไรคือ รอให้มันถึงจังหวะก่อน รอให้มันถึงจังหวะก่อนมันจะบังเอิญสักแค่ไหนกันเชียวในขณะที่ศาล ปล่อยให้ศิลรอดคดีหนึ่งหนึ่งสองตอนอุ้งอิงโดนคดีสอบคลิปเสียง <coughs> นะฮะเออนะครับ พออุ้งอิงโดนคดีสอบคลิปเสียงปุ๊บศิลก็หนีไม่ได้แล้วก็พาลูกหนีไม่ได้เพราะถ้าศิลหนีปุ๊บนะฮะลูกซวยทันทีเลยและถ้าลูกหนีก่อนไอ้ศิลก็ซวยทันทีเหมือนกัน นะพาลูกหนีไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ตัดสินคลิปหลุดแล้วตอนนั้นพอยังไม่ได้ตัดสินคลิปหลุดลูกอยู่ตำแหน่งนายกไปไหนไม่ได้ ปล่อยไอ้ศิลออกมาให้ไปเที่ยวขับเครื่องบินวนอยู่สองสามรอบคนก็บอกว่าหนีแน่หนีแน่หนีแน่ขอโทษครับนะฮะหนีแน่ลูกก็ซวย เพราะว่าอะไรเพราะว่ามึงต้องกลับมาฟังคดีชั้นสิบสี่ใช่ไหมถ้ามึงไม่กลับมาฟังคดีชั้นสิบสี่แล้วมึงหนีลูกก็ซวยซวยได้ไงอ่ะคุณกบพ่อกับลูกไม่เกี่ยวกันคนละคดีกันไม่ซวยได้ไงก็มึงอยู่กับนักโทษที่แหกคุกแล้วทำไมก่อนหน้านี้มึงไม่ล้างเอาไว้แสดงว่ามึงละเลยการปฏิบัติหน้าที่หนึ่งห้าเจ็ดมึงซวยอีก